เคยสงสัยไหมว่าอะไรคือการกระทำที่พาเราขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟิรดาวส์ ท่านนบีมูฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกกับเราว่า เมื่อพวกท่านวอนขอต่ออัลลอฮ์ จงขอสวรรค์ชั้นฟิรดาวส์ เพราะมันคือชั้นสูงสุดของสวรรค์ แล้วเราจะไปถึงตรงนั้นได้ยังไง คำตอบอยู่ในอัลกุรอานค่ะ ซูเราะห์อัลมุอ์มินูน ที่อัลลอฮ์ตรัสไว้ว่า แน่นอนผู้ศรัทธาคือผู้ที่จะประสบความสำเร็จ พวกเขาเหล่านั้นคือผู้ที่ถ่อมตนในการละหมาด รักษาสัญญา และความไว้วางใจ และรักษาการละหมาดของพวกเขา พวกเขานั่นแหละคือผู้ที่จะได้สวรรค์ฟิรดาวส์เป็นมรดก จุดสำคัญไม่ใช่การทำเยอะ แต่คือความสม่ำเสมอ และหัวใจที่จริงใจ เรื่องเล่ามีอยู่ว่า มีชายคนหนึ่งละหมาดแค่ฟัรดู ไม่ได้ถือศีลอดสุนนะห์ ไม่ได้ทำฮัจญ์หรืออุมเราะห์ด้วยซ้ำ แต่เขาให้อภัยทุกคนก่อนนอนทุกคืน ท่านนบีมูฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกกับซอฮาบะห์ว่าชายคนนั้นคือหนึ่งในชาวสวรรค์ สิ่งเล็กๆ ที่ทำด้วยความจริงใจ อาจมีน้ำหนักกับอัลลอฮ์ยิ่งกว่าการกระทำที่ดูอลังการแต่ไร้หัวใจค่ะ ฟิรดาวส์ไม่ใช่รางวัลของคนสมบูรณ์แบบ แต่มันคือรางวัลของหัวใจที่ไม่ย่อท้อ ในการมอบความรักให้กับอัลลอฮ์อย่างแท้จริงค่ะ อินชาอัลลอฮ์